เจ็บปวดหัวใจของคนไทยทั้งประเทศยิ่งนักนะครับ กับกรณีที่ชายชาวต่างชาติทำร้ายคุณหมอผู้หญิงคนไทย จากการที่ไปนั่งชมวิวที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต แม้ว่าชายชาวต่างชาติคนนั้นจะอ้างว่าเป็นการลื่นล้มและไม่ได้ตั้งใจ แต่ในส่วนคดีก็ดำเนินคดีกันต่อไปครับ เหตุการณ์อย่างนี้ครับ จากกรณีที่ทำร้ายคนในประเทศโดยชาวต่างชาติ เหตุการณ์เหล่านี้เคยเกิดขึ้นในประเทศอื่น ๆ หรือไม่ แล้วเขามีบทลงโทษอย่างไรกับกรณีที่เกิดขึ้น มาหาคำตอบร่วมกันได้ในช่วงไม่รู้ต้องรู้ครับ
กระแส Get Out David รุนแรงมากเลยนะคะ ในภูเก็ตค่ะผู้การแต้ม เอาจริง ๆ เลยนะคะ เราสามารถที่จะใช้กฎหมายในประเทศเขาออกไปได้ไหมคะ
เอาหลักการก่อน
ค่ะ
ไม่ว่าคนทั่วโลกละกัน
อืม
มากระทำความผิดในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ต้องรับโทษกฎหมายไทย
อืม
และก็ต้องยอมรับกฎระเบียบข้อบังคับของประเทศไทยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นกฎหมายเขาก็จะเขียนกฎระเบียบก็ต้องเขียนว่าถ้าคนต่างประเทศกระทำความผิดประเทศไทยต้องรับกฎหมายไทย
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเมื่อกระทำความผิดกฎหมายไทยแล้วต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไทย
อืม ค่ะ
และเมื่อถูกดำเนินคดีกฎหมายไทยแล้วประเทศไทยก็ไม่ต้อนรับคนที่จะมาอยู่ประเทศไทยที่กระทำความผิดกฎหมายดังนั้น
ค่ะ
พูดง่ายๆก็ต้องเนรเทศออกประเทศไทยไป
ค่ะ
การจะเนรเทศเขาได้ก็ถึง ยึดวีซ่างดวีซ่า
อืม อืม
ก็ผลักดันไป
ค่ะ
ถ้าติดคุกก็ติดคุกไปออกจากคุกเสร็จก็ต้องผลักดันออกนอกประเทศไทยนี่คือหลักทั่วไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั่วโลกเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดครับ
ค่ะ แล้วต่างประเทศล่ะคะเขาเข้มข้นกว่าเมืองไทยมากไหมคะอาจารย์อุ๋ย
วันใหม่เวลาใหม่แต่จัดเต็มเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ของผมงวดนี้ก็จะเสริมประเด็นที่ท่านผู้การแต้มและแขกรับเชิญได้พูดไปก็คือ
อืม
บ้านเราจะต้องบังคับใช้กฎหมาย
ค่ะ
คือสาเหตุหลักที่คนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นฝรั่งมังค่าหรือชาติไหนก็ตาม
อืม
เข้ามาประเทศไทยแล้ว ทำตัวไม่เคารพกฎหมายไทยมันแปลว่าอะไรแปลว่าบ้านเราไม่บังคับใช้กฎหมายหรือยังไงหรือบังคับใช้แต่ว่าไม่ได้ตรงตามที่กฎหมายเขียนไว้
อืม อืม
ไม่เสมอภาค
อืม
ไม่เสมอภาคไม่เท่าเทียมอันนี้ก็ว่ากันไปครับแต่โดยหลักแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาเราไปบ้านเมืองไหนเนี่ยเราต้องเคารพกฎหมายของประเทศนั้น
ค่ะ อืม ใช่
ครับเขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
อืม
ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะมานำเสนอนะครับตัวอย่างของประเทศสิงคโปร์ว่าเขาบังคับใช้กฎหมายกับคนต่างชาติที่เข้ามาประเทศเขาแล้วทำผิดกฎหมายเขาเนี่ย
อืม
เขาทำยังไง
ค่ะ
เรามาดูกันเลยนะครับในปี 2537 เนี่ยนะครับมีฝรั่ง
อืม
เรียกว่าวัยรุ่นก็ยังพอได้อยู่อายุ 18 นะครับชื่อไมเคิลเฟย์นะเขาก็เข้ามาท่องเที่ยวในสิงคโปร์นะครับแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มือบอล
ทำอะไรคะ
ไปทำลายทรัพย์สินพ่นสีรถทุบทำลายรถ
อืม
นะครับพ่นสีกำแพงนะทำลายทรัพย์สินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าแน่นอนก็ต้องถูกจับ ไปตามระเบียบ แต่ว่าท่านผู้ชมครับสิงคโปร์เนี่ยมีโทษอย่างหนึ่งนอกเหนือจากการจำคุกหรือประหารชีวิตแล้วเนี่ยเขามีโทษอะไรทราบไหมครับ
อืม
ทุกท่านตอนเด็กๆเคยโดนตีไหม
เคย
เคยฮะผู้การแต้มก็อาจจะเคยหรือเปล่าครับ
<chuckles> ค่ะ
ตีเขาประจำ
แล้ว
<chuckles>
ทำไมเราต้องตี
ลงโทษ
เพื่อให้หลาบจำ
ใช่
ใช่
เพื่อให้ เรียกว่ารู้สึกว่าถ้าฉันทำแล้วเนี่ยจะต้องโดนลงโทษอีกก็จะไม่ทำอีกนะครับสิงคโปร์มีโทษเฆี่ยน
โดนลงโทษอีก ค่ะ ใช่
หรือโบยตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ
สิงคโปร์ที่เราเห็นว่าเป็นประเทศซีวิไลโหมีฝรั่งเข้ามาค้าขายตอนนี้เขาก็ยังมีโทษเฆี่ยนโทษโบยอยู่
อืม ค่ะ
นะครับแน่นอนฝรั่งคนนี้เขาก็ถูกตัดสินให้ถูกโบย6ครั้ง
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตระดับโลกเลยเขาเป็นคนอเมริกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วคนอเมริกันเนี่ยเขาค่อนข้าง sensitive ในเรื่องของการถูกลงโทษด้วยวิธีเนี่ยเขามองว่าป่าเถื่อนอ่ะพูดง่ายๆ
อืม
ก็เลยโอ้โหเรียกว่าเป็นการเคลื่อนไหว movement ใหญ่เลยในสิงคโปร์กดดันไปถึงรัฐบาลอเมริกา
เป็นเรื่องระหว่างสองประเทศเลย
ใช่กดดันไปถึงว่า
ค่ะ อืม
ประธานาธิบดีบิลคลินตันนะครับต้อง ลงมาดูเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลย
อืม
แล้วก็บวกกับสว
ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภาอีก24คน
ค่ะ
เข้ามาเรียกว่าเรียกร้องหรือจริงๆก็คือกดดันนั่นแหละมายังรัฐบาลสิงคโปร์ว่า
อืม อืม
จะต้องเรียกว่าห้ามบังคับใช้โทษนี้ผลเป็นไงลูกครับรัฐบาลสิงคโปร์
ยอมไหมคะ
ยอมไหม ไม่ยอม
ค่ะ
นะลีกวนยูนะครับเป็นรัฐบุรุษของสิงคโปร์ท่านออกมาพูดเลยว่าบ้านเมืองคุณคุณก็ใช้กฎหมายของคุณแต่บ้านเมืองฉันฉันก็ใช้กฎหมายของฉัน
อืม อ๋อค่ะค่ะ
ดังนั้นเราต้องมีโทษของเรานะครับซึ่งโทษเฆี่ยนโทษตีเนี่ยทำให้ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเรียกว่าซีวิไล
ค่ะ ค่ะ
ครับก็สุดท้ายแล้วขอไปขอมา
ค่ะ
ลดให้จาก6ทีเหลือ4ที
เหลือ อ๋อ
<laughs> แต่ก็ยังต้องโดนเฆี่ยน
ยังตีอยู่โอเคค่ะ
นะครับ แล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งประเทศจีน
ที่ไหนคะ อา
ก็ แนวเดียวกันก็คือว่าเน้น บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับเพิ่งนะครับตัดสินประหารชีวิตนะผู้ที่นำเข้ายาเสพติดนะครับเข้ามายังประเทศนะประหารชีวิตเลยยาไอซ์5 กิโลไม่รู้เป็นบ้านเราอาจจะไม่ถึงขั้นนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
นะครับก็อาจจะลงโทษเบากว่าเพราะเรามองว่าประหารเนี่ยเป็นเรื่องโหดร้ายขัดต่อสิทธิมนุษยชนก็มีแนวโน้มที่จะ
ค่ะ
ลด การประหารลงแต่ว่าเมืองจีนกับสิงคโปร์เขาไม่คิดแบบนั้น
อืม ค่ะ
ครับ
กับประเทศมาเลเซียก็โดน
อา
มาเลเซียก็โดน
ประหารชีวิตเรื่องยาเสพติด
ค่ะ
ประเทศอังกฤษ ใช้ทางการเมืองกดดัน
ค่ะ
มาเลเซียยังไม่ยอมคนนั้นก็ถูกประหารชีวิตเช่นเดียวกัน
ค่ะ สรุปว่าการบังคับใช้กฎหมายที่เด็ดขาดก็อาจจะจัดการความเรียบร้อยในประเทศได้ดี